สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำไอเดียการต่อใช้งานปั้มน้ำโซล่าเซลล์นะครับผมเป็นปั้มน้ำ DC 12 โวลต์เข้ากับระบบโซล่าเซลล์ของเราครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการที่ทำแท่นนะครับแท่นเอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์นะครับผม ก็จะสามารถติดตั้งแผงแล้วก็ charger แบตเตอรี่ แล้วก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมใครอยาก ทดลองเอาไปทำก็ลองดูแบบแล้วก็เอาลองไปทำดูได้นะครับ เราก็จะทำเป็นแท่นเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายสะดวกแล้วก็ยกไปติดตั้งที่ไหนก็ได้นะครับ อุปกรณ์ของเราก็เป็น ปั้มน้ำ DC 12 โวลต์นะครับ เป็นไดโวครับผม ใช้กับแผง 200 วัตต์นะครับใช้กับแผง 200 วัตต์ โอเคเดี๋ยว ทำแท่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบอุปกรณ์กันครับผม อันนี้เราก็จะเอาไว้วางแผงนะครับติดตั้งแผงตรงนี้เลย แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ด้านในอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมเราจะมาทำการ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์กันนะครับเพื่อที่จะ ใช้กับปั๊มสูบน้ำนะครับวันนี้เราก็ทำแท่นวางมาทั้งวันแล้ว อันนี้นะครับจะเป็น charger ของเรา charger ของเรา ใช้ตัว 20 แอมป์นะครับใช้ตัว 20 แอมป์ อันนี้ติดตั้งโดยวิธีการ แขวน อันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ DC นะครับเอาไว้ ใส่แผงแล้วก็เอาไว้ใส่โหลด เปิดแผงเปิดโหลดนะครับ ตัวหนึ่งเราจะใช้เอาไว้สำหรับต่อแผงเข้านะครับแล้วก็ไปใส่กับ charger นี่นะครับ charger เราใช้เป็นตัว Power MR นะครับผม 20 แอมป์ สามารถรองรับแผงได้ในระบบ 12 โวลต์ถึง 260 วัตต์อันนี้เราใช้แผง 200 วัตต์นะครับ เขาจะให้บล็อกมาอย่างนี้เราก็มา mark เราจะใส่ตรงนี้ ก็ยิงน็อตเข้าไป4ตัวนะครับ เอาละครับก็ เรามาเริ่มประกอบกันดีกว่าครับผม ก่อนอื่นก็คือเราจะเอาแผง เข้า charger ยังไงนะครับผมโดยผ่านเบรกเกอร์ DC ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ DC ตัวนี้คือเข้าข้างบนนะครับบวกลบ ออกก็ต้องตรงกันนะครับ โอเคเราก็จะมาต่อสาย เข้าไปเลย เราก็จะใช้สาย PV นะครับอันนี้เป็นโปรเจกต์ ทำปั้มน้ำนะครับเป็นทำปั้มน้ำ DC 12 โวลต์ เราใช้ปั้มน้ำ DC 12 โวลต์เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับวันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการประกอบ ใช้งานก่อนนะครับ เดี๋ยวเจ้าปั๊มเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอีกทีหนึ่ง ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ใช้ดีไหม ก็มาใส่เลยครับ ขั้วลบ จุดนี้จะมาจากแผงนะครับนี่ ฝั่งหนึ่งเป็นหัว MC4 นะครับเพื่อที่จะรับจากแผง เข้ามา นี่เสร็จขั้ว ลบแล้วเดี๋ยวเรามา ใส่ขั้วบวกกัน ขันทุกครั้งก็ลอง ดึงดูนะครับว่ามันเข้า โอเคก็เสร็จ2สายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกับแผงโซล่าเซลล์ มา2ขั้วนะครับบวกลบอย่างนี้ โอเค อันนี้คือขั้วลบนะครับ มาใกล้ๆเลย มาจากแผงนี้คือขั้วลบนะครับผม นี่คือขั้วลบเราก็จะมาต่อเข้า อันนี้คือขั้วบวกนะครับ ต่อเข้าเลย โอเคตอนนี้ก็บวกลบมาเรียบร้อย ตอนนี้แผงได้เชื่อมเข้ามากับเบรกเกอร์แล้วนะครับผม นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บสาย นิดนึง หลังจากนั้นนะครับเราก็จะต่อ ฝั่ง output เข้าที่ charger นะครับ charger เขาก็จะมีช่อง บวกลบด้วยนะครับผม มาดูก่อน นี่นะครับเราจะต่อ เห็นไหมครับอันนี้บวกอันนี้ลบนะครับ เราก็จะต่อด้านล่างเหมือนกันฝั่งขวาบวกฝั่งซ้ายลบเพื่อที่มาเข้ากับ charger นะครับ charger ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแผงนี้นะครับ เราจะมีเขียนบวกลบเอาไว้นะครับเราก็จะมาต่อ สายจากนี้เข้านี้เลยโอเคไป ขั้วลบนะครับเข้าลบ โอเคมันอ้าไว้แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ขั้วลบใส่ แล้วก็ขั้วบวกครับ โอเคแล้วก็ใส่สายที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้วบวกขั้วลบ ก็เก็บงานนิดนึง อันนี้เป็นงานง่ายๆครับที่พอดีคุณลุงเขาจะเอาไปรดน้ำทุเรียนนะครับแต่มันไกลจากไฟฟ้านะครับ คุณลุงได้มาเห็นไอเดียของเราก็เลยอยากให้ ทำให้ ก็เลยจัดไปครับเราก็จะได้ทำแล้วก็รีวิวไปในตัวเลย โอเค เป็นปั๊ม DC จริงๆเขาต่อเข้ากับแผงแล้วก็โดยตรงแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับแต่คุณลุงเขาอยากเปิดแบบ เป็นเวลาอะไรอย่างนี้ครับก็เลย อยากใส่แบตสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะอยากเปิดตอนไหนก็ไปเปิดแล้วก็จัดให้ครับ เขามีแบตรถยนต์ครับจริงๆเขามีแบตรถยนต์ เราเอาแบตลิเธียม 12 โวลต์ 100 แอมป์มา test ก่อนนะครับ ลุงบอกเปิดไม่ได้นานมากโอเคอันนี้ก็ เสร็จแล้วทีนี้เราจะต่อจากแบตเข้ากับ charger นะครับ ตัวนี้เป็นแบตของเรานะครับ แบตของเราเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะต่อเข้ากับ charger โอเค เอาละครับตอนนี้เราก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เชื่อมจากแบตเตอรี่นะครับเข้าที่ charger นะครับ ให้สังเกตนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือแผงนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็คือเราเอาแผงโซลาร์เซลล์ใส่ ส่วนนี้ก็คือ charger นะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เป็นรูปสัญลักษณ์แบตเตอรี่ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบนะครับต่อให้ตรงนะครับผม ส่วนนี้เป็นสัญลักษณ์โหลดนะครับที่เราจะเอาไปใช้งานก็คือเราจะไปต่อเข้ากับปั๊มนะครับเป็นปั๊ม DC 12 โวลต์ของเราก็จะต่อเข้าโหลดนี้เลยโอเคเดี๋ยวมาทำต่อครับ อันนี้ดูสถานะก่อน MPPT ก่อนที่เราจะยกแผงทุกครั้งนะครับ ในการที่เราต่อใหม่ๆเนี่ยเราควรเอามิเตอร์นะครับมาวัดดูก่อนว่าเราต่อถูกขั้วไหมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาวัดดูก่อน นะครับ จากที่เราเช็คนะครับก็คือตรงขั้วนะครับเราก็จะยกแผงขึ้นนะครับ สังเกตสัญลักษณ์ตรงมุมนี้นะครับตอนนี้ขึ้นเป็นรูปพระจันทร์นะครับผมก็คือยังไม่ได้เปิดแผงเข้าตอนนี้มันจะ6 โมงเย็นนะครับมันก็อาจจะเข้านิดๆนะครับโอเคเรามาเปิดเบรกเกอร์เลย พอเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับนี่สถานะขึ้นแล้วนะครับผมก็คือเป็นรูปพระจันทร์เป็นรูปพระอาทิตย์ ตอนนี้แล้วก็ลูกศร MPPT เข้าแบตนะครับก็คือตอนนี้เขาเริ่มทำงานละ เดี๋ยวเรา ทำการ ต่อ ปั๊มเลยนะครับนี่ ปั๊มเราใช้เป็นปั๊มตัวนี้นะครับผมปั๊มน้ำคุณภาพ 12 โวลต์นะครับจริงๆสามารถต่อตรงกับแผงได้เลยแผงไม่เกิน200 วัตต์นะครับ ที่มีสเปคอยู่ที่ไม่เกิน 20 โวลต์นะครับผม ต่อใช้งานตรงๆได้เลยโดยไม่ผ่าน charger และแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือเวลาแดดมันหุบเราก็ไม่สามารถเปิดปั๊มได้นะครับมาทำงานได้เฉพาะช่วงที่มีแดดสูงๆ ตัวนี้เราเลือกมาเป็นตัว 12 โวลต์นะครับนี่ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในคำบรรยายนะครับผมกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับโอเคไปลุยกันต่อครับ
โอเคครับแล้วนี่ก็เป็น สายไฟนะครับที่เราต่อจากเบรกเกอร์สวิตช์ของเรานะครับ เข้ากับ ตัวนี้นะครับเป็น output ที่มาจาก charger นะครับผมแล้วก็เข้าเบรกเกอร์สวิตช์ของเราตัวนี้ เพื่อที่เปิดปิดปั๊มนะครับ อันนี้เราก็ต่อปั๊มไว้เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองเปิดกันดูนะครับผม นี่ครับเวลาเราจะเปิดใช้งานเราก็เปิดตัวนี้ครับนี่เป็นไงครับผม นี่คือความแรงของปั๊มอันนี้เราใส่น้ำไม่เยอะนะครับเราใส่น้ำแค่ไม่ถึงครึ่งกะละมัง เวลาเขาดูดมันแรงมากๆครับมันก็เลยทำให้ขาด ยิ่งเราใส่สายยางนะครับเป็นสายยางขนาด1 นิ้วเข้าไปเนี่ยยิ่งดีเลย โอเคแล้วนี่ก็เป็น ความแรงของปั๊ม DC 12 โวลต์นะครับ เราก็จะมาปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อความง่ายในการใช้งาน นี่ครับพอปิดแล้วโวลต์ก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติของแบตนะครับผม ปั๊มตัวนี้กินจริงๆอยู่ที่130 วัตต์นะครับ130 วัตต์ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดนี้แต่เดี๋ยวเราจะไปทดลองให้ดูนะครับกับบ่อน้ำเพื่อที่จะสูบน้ำไปใช้งานนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวมาติดตามชมต่อนะครับว่าเวลาที่เราเอาไปสูบน้ำกันเนี่ยมันจะมีความแรงแค่ไหน โอเคครับไปลุยกันเลย
เดี๋ยวเราจะมาสาธิต การใช้งานเบื้องต้นของชุดนี้ของเราดูนะครับผมหลังจากที่เรา แนะนำการประกอบแล้วก็ทำไปแล้ว เราก็มาตั้งที่นี่นะครับเอาจริงๆอันนี้เป็นสถานที่ที่เราทดลองให้ดูก่อนนะครับถ้าเราจะไปใช้งานจริงก็เลือกที่มันไม่มีพวก ต้นไม้กิ่งไม้หรือเสาที่มันจะเป็นเงาแบบนี้นะครับ อันนี้เรามาทดลองให้ดูก็คือแบตก็เต็มละระดับหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนี่ก็คือ สถานะก็คือกำลังชาร์จอยู่นะครับผมเห็นเป็นพระอาทิตย์แล้วก็ขึ้น MPPT แล้วก็แบตนะครับ แต่ว่ากำลังไฟชาร์จอาจจะได้น้อยนะครับ อยู่ที่ 4.3 แอมป์เพราะว่าอะไรมันมีเสาบังอยู่นะครับจุดที่เราเอามาตั้ง ทดสอบทดลอง โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปสถานที่จริงก็ดูในพื้นที่ที่มันโล่งๆไม่มีอะไรบังนะครับ อันนี้ก็เป็นสายยางที่เรา ต่อเข้ากับตัวปั๊ม 12 โวลต์ของเรานะครับ อันนี้ถ้าเราจะเอาไปใส่กับท่อน้ำ เพื่อที่จะเดินในแปลงในสวนผักของเราก็ต่อแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นชุด หัวแบบนี้เลยอย่างนี้ดีกว่าโอเค เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อต่ออันนี้ท่อ1นิ้วนะครับเป็นท่อ1นิ้วตัวนี้เป็นเกลียวในนะครับตัวส่วนตัวต่อกับสายยางนี้ก็คือจะเป็น เกลียวนอกกับตัวที่ต่อกับ ตัวสายอย่างนี้นะครับ ชุดนี้ก็เอาไปต่อเข้ากับ ท่อน้ำ เพื่อที่เดินไปรดน้ำ แปลงผักของเราได้เลย นี่นะครับก็เป็นสายยาง1นิ้วนะครับสายยาง1นิ้ว ต่อเข้ากับเจ้าตัวปั๊ม 12 โวลต์ของเรานะครับ12 โวลต์ประมาณ150 วัตต์ อันนี้นะครับเราใช้ ขวดน้ำนะครับ DIY ขึ้นมาเพื่อที่ไม่ให้มันจมนะครับให้มันลอยอยู่ผิวน้ำ สายของมันก็จะต่อขึ้นมานี่ โอเค ต่อขึ้นมานี่แล้วก็เข้า เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเอาไว้เปิดปิดเวลาที่เราอยากจะมารดน้ำนะครับเราก็เดินมาที่ ชุดนี้ของเราแล้วก็เปิดปิดเลย โอเคเดี๋ยวเรามา test น้ำดูนะครับว่ามันจะได้ความแรงแค่ไหนนะครับ โอเคอันนี้ท่อ1นิ้วนะครับท่อ1นิ้ว อันนี้ ทดสอบในการที่เราเอาไปตั้ง ริมนานะครับเอาไปตั้งที่ริมนา เพื่อที่จะสูบน้ำเข้านาของเรานะครับ นี่อันนี้ก็คือความแรง ปั๊มแค่ราคา600กว่าบาทนะครับจริงๆเขาสามารถต่อเข้ากับแบตน้ำแบตรถยนต์อะไรพวกนี้ได้เลย ก็ทำงานแล้ว นี่นะครับคือความแรงของเขา วางพาดได้เลย
จะเอาไปต่อทำน้ำตกก็ได้นะครับ หรือจะไปต่อรดน้ำผักรดน้ำสวนอย่างที่บอก วางเงี้ยมันได้เห็นความแรงของน้ำดี แต่มันสายมัน นี่ไป โอเคอ่ะไม่เป็นไร นี่แหละถือเลย นี่นะครับ ออกมาเต็มๆนะครับ ออกมาเต็มๆเลยนี่ อันนี้ก็คือปั๊ม ราคาแค่ ไม่ถึงพันนะครับ600กว่าบาท นะครับผม12โวลต์ สามารถต่อตรงกับแผงได้ต่อใช้งานกับแบตเตอรี่ตรงๆได้นะครับ อันนี้เรามาต่อกับชุดโซล่าเซลล์ของเรา นี่ สายมาจากนี้นะครับนี่ แล้วก็ลงไปที่ปั๊มของเรา โอเค เติมน้ำของเราไป โอ้ย ไว้ตรงไหนดีวะ ไม่เห็นน้ำ โอเคครับผม นี่นะครับก็เอาไป ต่อเข้ากับ ท่อ1นิ้ว แล้วก็ไปทำเป็นก๊อกเป็นวาล์วเป็นสปริงเกอร์ได้เลย ความแรงใช้ได้เลยครับนี่ ออกมาพุ่งได้ไกลเลยเป็นเมตรเลย เห็นไหมครับ โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ชุดโซล่าเซลล์สูบน้ำของเรา แผง200วัตต์นะครับ แบต100แอมป์12โวลต์ ชาร์เจอร์20แอมป์ ชาร์เจอร์20แอมป์เดินมาดูกำลังที่เขากินตอนนี้นะครับ กดไป แบต โหลดตอนนี้กินอยู่ที่ 13.8 แอมป์นะครับ 13.8 แอมป์ ตอนนี้แผงมาได้ 4.5 ถ้าเราไว้ตรงกลางแดดจริงๆก็น่าจะได้มากกว่านี้นะครับ เอาไปกดปิด อันนี้คือเป็นตัว สวิตช์ตัวนี้คือสามารถเปิดปิดโหลดได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ กดเปิดปิดโหลดจากสวิตช์ตัวนี้ให้ดู ปิด เรียบร้อย เปิด แรงดีครับแรงดี โอเค เอาไปเป็นไอเดียกันนะครับ